สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับ ก็จะมีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันนะครับนะ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับมีสแกน QR Code นะครับและมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ พระชุดที่จะนำเสนอวันนี้นะครับ ขอบอกไว้ก่อน นะครับว่าองค์ที่1ถึงองค์ที่6นะครับนะจะแบ่งได้องค์ละ700บาทนะครับนะส่วนองค์ที่6ถึงองค์สุดท้าย ส่วนองค์ที่7นะพี่นะขออภัยนะครับองค์ที่7ถึงองค์สุดท้ายนะครับ จะแบ่งได้ในราคา500บาทนะพี่นะ คือบอกว่าผมได้ <coughs> มายังไงผมก็ขอบวกเพิ่มกำไรนิดนึงนะพี่นะก็เอาราคาแบ่งปันไปเลยนะพี่นะ เหมือนเดิมนะครับ เตรียมปากกากระดาษให้ดีๆนะพี่นะ ชื่นชอบองค์ไหนจดได้เลยจดแล้วทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะพี่นะ นี่เป็นองค์ที่1นะพี่นะ <coughs> นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับ สวยๆเลยนะ ครับคราบแป้งเดิมๆเลยดูครับโอ้โห นะครับเส้นใต้ฐานคมชัด เนี่ยครับคราบแป้งเดิมๆเลยนะครับนะคราบแป้งเดิมๆเลย นี่ครับ <coughs> เนี่ยครับขอบปีอย่างนี้เลยนะพี่นะขอบปีๆแบบนี้เลย นะครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับนะสวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับรายการที่1นะครับนะ700บาทครับ ต่อไปรายการที่2ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เลยครับ คราบแป้งเดิมๆเลยนะพี่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะคราบแป้งเดิมๆเลย นี่ครับเส้นฐานคมชัดนะครับนะเส้นฐานคมชัดเลย โอ้โหสวยจัดนะโอ้โหดูซุ้มดิพี่ซุ้มนี่หดเป็นเกลียวเลยนะครับนะ ซุ้มนี่หดเป็นเกลียวเลย นี่ครับด้านหลังนะครับเป็น เม็ดผงวิเศษเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลย นะครับ รายการที่2ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่3นะครับ ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นี่6องค์นี้นี่ได้มาจากบ้านเดียวกันเลยนะพี่นะขอแบ่งเข้ามานะครับนะ นี่ครับคนที่สะสมเขาชอบโซนแบบนี้นะพี่นะ เนี่ยครับโซนแบบนี้นี่บอกเลยว่า อย่าดังไปนะพี่ว่าสู้ของเซียนได้สบายเลยนะครับนะ นี่เลย สวยๆงดงามแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ยคราบแป้งเดิมๆนะครับมวลสารเดิมๆเลย เนี่ยครับ เนื้อ A เลยนะพี่นะเนื้อ A เลย เนี่ยครับ สวยงามเลย ครับ ขอบปีแบบนี้เลยนะพี่นะขอบปีแบบนี้เลย เนี่ยครับ โอ้โหสวยงามจัด เนี่ยครับรายการที่3นะครับนะรายการที่3 700นะพี่นะ700ต่อไปรายการที่4นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยครับโอ้โหคราบแป้งเดิมๆเลย พระค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะพี่นะพระค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ มาชม ใกล้ๆกันเลยครับดู องค์นี้มีเกศสะบัดเล็กน้อยนะพี่นะองค์นี้เกศสะบัดเล็กน้อยนะครับโอ้โหเราดูคราบแป้งคราบปูนเดิมๆเลย เนี่ยครับเส้นใต้ฐานคมๆนะครับ ครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่เลยนะครับมวลสารวัดระฆังเลยนะพี่นะมวลสารวัดระฆังเลย รายการที่4ครับ ต่อไปรายการที่5ครับ <coughs> นี่ครับ พิมพ์ใหญ่นะครับนะพิมพ์ใหญ่ นะครับ ค่าแป้งค่าปูนเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ สวยสดงดงามเลยครับ ครับมีเส้นใต้ฐานคมๆเลย นี่ซุ้มหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับนะซุ้มนี่หดตัวเป็นเกลียวเลย นะครับโอ้โห เนี่ยครับรายการที่5ครับ ต่อไปรายการที่6นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับนะพิมพ์ใหญ่ องค์นี้มีรอยเลี่ยมเก่ามานะพี่นะมีรอยเลี่ยมเก่ามานะครับ โอ้โหดูครับ เส้นใต้ฐานคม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 เลย นี่ถ้าเอานิ้วไปใกล้นี่บาดได้เลยนะพี่นะคมจัดนะครับนะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับ พิมพ์ทรงเนื้อหามวลสาร สวยงามเลย <coughs> นี่ครับมวลสารเป็นก้อนๆเลยนะครับนะเม็ดผงวิเศษนะครับนะ นี่ครับ รายการที่6ครับ <coughs> เนี่ยครับรายการที่7นะครับนะ ต่อไปนะครับเป็นนี่นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่เหมือนกันนะพี่นะ แต่เป็นของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับนะ นะครับนี่เป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ นั่งใต้ต้นโพนะครับนะ ดูครับแล้วเขียนว่าขรัวโตนะพี่นะนี่ขรัวนี่แปลว่า พระภิกษุที่มีอายุเยอะนะพี่นะ หรือแบบพระภิกษุที่แก่ชรานะครับ <coughs> นะครับหมายถึงท่านเจ้าคุณสมเด็จโตนี่แหละครับ นะครับโอ้โห สวยๆเลยนะพี่นะดูครับนั่งขัดสมาธิ <coughs> แล้วดูด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นคาถาชินบัญชรนะพี่นะ เนี่ยครับ เป็นคาถาชินบัญชรเลยนะพี่นะ เห็นไหมเป็นตัวหนังสือเลยนะครับ นะครับ ตัวหนังสือคมๆเลยนะพี่นะรายการที่7 500 บาทครับ ต่อไปรายการที่8ครับ <coughs> องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับหลังเรียบนะครับหน้าหลังเรียบแบบนี้เลย อันนี้มีค่าแป้งเดิมๆเลยนะพี่นะมีค่าแป้งเดิมๆเลย นะครับเหมือนพระจะผ่านการมีการลงรักมาด้วยนะพี่นะดูครับ ว่ามีคราบรักเดิมๆเก่าๆเลย นะครับโอ้โหเนื้อนี่เก่าเลยนะพี่นะเนื้อนี่เก่าเลย นี่ครับ โอ้โหบอกเลยว่าสวดยอดเลยนะพี่นะสวดยอดเลยนะครับ คราบแป้งเดิมๆเลยครับมวลสารชัดเจนนะครับ รายการที่8ครับ ต่อไปรายการที่9ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่หลังเรียบนะพี่นะพิมพ์ใหญ่หลังเรียบเลย ซุ้มโค้งแบบนี้เลยนะพี่นะซุ้มโค้งๆแบบนี้เลย พี่เอ้ยดูเนื้อนะ เนี่ยครับ โอ้โห สวยมากสวยมากเลยนะพี่นะ เนี่ยเม็ดแร่เม็ดอะไรนะครับตอนเนื้อนี่ออกแห้งๆนะครับ เม็ดข้าวสุก ครับรายการที่9ครับ ต่อไปรายการที่10ครับ ตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับด้านหลังมีรอยนิ้วมือด้วยนะพี่นะมีรอยกดพิมพ์นิ้วมือเลยนะครับบุ๋มลงไปเลยนะครับนะ เนี่ยครับ คราบแป้งคราบปูนเดิมๆเลยนะครับ นี่ชายจีวรคมๆเลย นะครับมาดูรอยนิ้วมือนะครับนั่นเนี่ยบุ๋มลงไปเลยนะพี่นะเป็นรอยกดพิมพ์นั่นเองนะครับ ครับรายการที่10นะ ไปรายการที่11ครับ <coughs> เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับหลัง นี่เป็นหลังกาบหมากนะพี่นะเป็นหลังกาบหมาก โอ้โหเนื้อสุกโอ้โหเนื้อออกมันๆเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ นี่ครับโอ้โหดูรอยกาบหมากเลยพี่ โอ้โห เก่าๆสวยๆเลยนะครับนะ อ่ะรายการที่11ครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับหลังก็อันนี้น่าจะเป็นหลัง นะครับให้ดูนี่ก่อน เป็นหลังกาบหมากนะพี่นะหลังกาบหมาก นะครับคราบแป้งเดิมๆเลย นะครับเนื้อแตกลายงาด้วยนะพี่นะเนื้อแตกลายงาด้วย นะครับหลังกาบหมากสวยๆธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ แต่เนื้อเน่าๆเลยนะพี่นะเนี่ย รายการที่12ครับ ต่อไปรายการที่13นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ นะครับโอ้โหมวลสาร สุดยอดเลยสุดยอด นะครับเนื้อจัดมากเลยนะครับ มีผงวิเศษเม็ดดำนะครับโอ้โห นี่ครับมวลสารเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะเม็ดผงวิเศษนะครับ เดี๋ยวชมด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลังเรียบนะพี่นะเป็นหลังเรียบนะครับ รายการที่13ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่14นะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์เจดีนะพี่นะ เนี่ยครับ เนื้อหาแบบนี้เลยนะพี่นะ <coughs> นะครับคราบแป้งเดิมๆเดิมๆเลย ดูมวลสารดีโอ้โหจัดจ้านมากเลย เนี่ยครับเม็ดข้าวสุกเม็ดดำเม็ดแดงนะพี่นะ มีครบเลย อ่ะเนี่ยครับรายการที่14ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่15ครับ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ เนี่ยครับหลังกาบหมากเลยนะพี่นะหลังกาบหมากเลย เนี่ยครับเกศสะบัดเล็กน้อยนะครับ เนื้อออกขาวนวลพี่นะเนื้อออกอมขาวนวลน้ำตาลนะครับนะ เนี่ยครับหลังกาบหมากนะครับ ครับรายการที่15ครับ ต่อไปรายการที่16นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะพี่นะพิมพ์ใหญ่อกวีนะครับ โหเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลย นะครับ เนี่ยเนื้อพระวงพระนี่ยุบย่นเลยนะพี่นะ นะครับพอดูขอบตัดคลุดๆแบบนี้เลย ครับด้านหลังครับ นี่เป็นหลังกาบหมากนะครับนะ เป็นหลังกาบหมาก เนี่ยครับรายการที่16นะครับ ต่อไปรายการ17ครับ ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกรดสะบัดเล็กน้อยนะพี่นะ หลังกาบหมากครับ นะครับ ดูเนื้อเลยพี่ หนึบนุ่มเลยนะพี่นะดู แบบเนื้อออกขาวๆดูแล้วแบบนวลตาเลยนะครับ ชายจีวรชัดเจน นะครับ ครับหลังกาบหมากสวยๆธรรมชาติแบบนี้เลยนะ รายการที่17ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่18ครับ ครับเป็นพิมพ์ เกศบัวตูมนะพี่นะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ เนี่ยครับเกศตูมๆเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ องค์พระนี่ชัดเจนเลย <coughs> นะครับเท้านี่ชัดเจนนะพี่นะ มีคราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆเลย เนี่ยครับเก่าๆเลยนะพี่นะดูครับเนื้อนี่เน่าๆเลย เนี่ยครับรายการที่18ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่19นะครับ นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมลงรักปิดทองนะพี่นะ ลงรักโบราณปิดทองเก่าๆเลยนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นลงรัก อันนี้น่าจะเรียกว่า รักจีนนะพี่นะ ที่ผมพูดไปคลิปที่แล้วนะครับ ว่า รักมันจะมีอยู่2รักนะครับ ก็คือรักจีนนะพี่นะ รักจีนก็คือรักแดงรักดำนะครับ แล้วก็จะมีรักน้ำเกี้ยงนะครับนะ เนี่ยครับ รักแดงรักดำมันก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะพี่นะ แบบเคลือบผิวพระเอาไว้นะพี่นะ คงสภาพเนื้อพระไว้อย่างดีเลย และปิดทองเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะครับนะ องค์นี้นี่ เข้มขลังดีจริงๆเลยนะครับนะ เนี่ยครับ โอ้โหครับ รักเก่าๆเลยนะพี่นะ ครับ รายการที่19ครับ ต่อไปรายการที่20ครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> ด้านหลังนะครับ เป็น แบบแม่พิมพ์ขวดโตนะพี่นะ เป็นด้านหลัง เขียนว่าขรัวโตนะพี่นะ ต้องออกเสียงให้ชัดด้วยนะพี่นะ นี่เลยนะครับ ขรัวโตนะพี่นะ ก็คือหมายถึง สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะพี่นะ ขรัวก็แปลว่าพระภิกษุที่มีอายุเยอะหรือพระภิกษุที่แก่ชรานะครับ เนี่ยครับเราลงรักเก่าๆเลยนะพี่นะ ลงรักปิดทองเก่าๆสวยๆเลย เนี่ยครับ โอ้โหพี่เอ้ยนะครับ ครับรายการที่20ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่21ครับ <coughs> นี่ครับอันนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ ด้านหลัง นี่นะครับเป็น รัตนสินศก28นะพี่นะ ปั๊มแบบนี้เลย เป็นแม่พิมพ์นะพี่นะคือเขาจะมีช่างหลวงนะพี่นะคอยแกะที่ว่าเป็นเขียน อะไรที่ว่าอะไรนะรอสอ228อย่างนี้นะครับที่เขียนว่าขวโตเมื่อกี้ก็ เป็นช่างนะพี่นะฝีมือของช่างหลวงนะครับเขาจะแกะแม่พิมพ์นะพี่นะแกะที่แม่พิมพ์เลยนะครับแล้วเวลาปั๊มออกมาก็จะเป็นชื่อเป็นอะไรตามที่เขียนไว้เลยนะครับ โอ้โหดูเนื้อดิ เนี่ยครับ แตกรายงานนะครับเม็ดพระซุ้มกอนะครับโอ้โห ครับรายการที่21ครับ ต่อไปรายการที่22ครับ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เนื้อนี่ค่อนข้างแก่นะมันตังอิ้วนะพี่นะ ด้านหลังนี่มีรอยกดพิมพ์นะพี่นะบุ๋มลงไปเลยนะครับนะ <coughs> ก็บันทึกรอยนิ้วมือเอาไว้นะพี่นะ เนี่ยครับโอ้โหคราบเดิมๆเลยนะพี่นะคราบเก่าๆเดิมๆเลยครับ โอ้โห very good เลยนะพี่นะฝรั่งเห็นบอก very good เลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นรอยกดพิมพ์เลยนะครับ ครับรายการที่22ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่23ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีนะพี่นะพิมพ์ใหญ่อกวีสวยๆเลยนะครับนะ พระนี่ค่อนข้างสมบูรณ์เลย <coughs> เนี่ยครับมีคราบแป้งเดิมๆเลยนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับมีกรอบกระจกนะพี่นะกรอบกระจกเลย นี่ครับโอ้โห คราบแป้งเดิมๆครับมวลสารนะครับนะอกวีนะพี่นะอกวีเลยนะครับนะองค์นี้นะ นี่ครับ หลังเรียบนะครับนะหลังเรียบแล้วมีมวลสารจัดจ้านเต็มเลยครับ ครับรายการที่23นะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับนะรายการที่24นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยครับมีรอยกดพิมพ์ด้านหลังนะครับ เป็นรอยนิ้วเลย เนี่ยครับ เกียรทะลุซุ้มนะครับเนื้อนี่ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับเท้าชัดเลย นี่ครับแล้วด้านหลังเป็นรอยกดพิมพ์แบบนี้เลยนะพี่นะ นะครับเป็นรอยนิ้วมือเลยนะครับ เนี่ยครับรายการที่24นะครับนะ ครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จ EP นี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับก่อนจะไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ 0805122332 นะครับมีสแกน QR Code นะครับและมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ